เห็นไหมกระดาษมันอยู่ได้ถ้าเกิดแบบพี่แบบดันมันด้วยแรงระดับหนึ่ง ข้อนี้นะครับบอกว่าออกแรง F ในแนวระดับดันมวล M ให้เคลื่อนที่ไปบนพื้นลื่นด้วยความเร่ง A โดยมีกล่องมวล M ส่วน 4 สัมผัสกับผิวมวล M ดังรูปนะครับแล้วให้รูปมันรูปหนึ่งนะถ้าขนาดของแรง F เป็นแรงที่น้อยที่สุดที่ทำให้มวล M เคลื่อนที่โดยกล่องมวล M ส่วน 4 ไม่ถลายลงให้ G เป็นความเร่งโน้มถ่วงสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตระหว่างมวลทั้งสองมีค่าเท่าใดในเทอม M G และ F นะครับเฮ้ยเขาให้รูปนี้มาว่ะน้องคือ M ใหญ่เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ M เล็กอ่ะมันติดอยู่ อย่างนี้นะ M ส่วน 4ดิไม่ได้ M เล็กติดอยู่อย่างนี้แล้วเขาบอกว่าแรง F อ่ะมันเป็นแบบนี้ เฮ้ยตอนแรกดูอย่างนี้มันงงนะว่าแบบมันไอเนี้ยมันจะติดอยู่อันนี้ได้ยังไงอ่ะ มันติดได้ยังไงมันคือมันไม่ได้มีแรงอะไรมากระทำกับไอ้นี่ทำให้มันอยู่ในแนวแบบแนวขึ้นลงอย่างนี้ได้เลยอะ ถูกไหมเพราะว่าแรงนี่มันเป็นแรงในแนวระดับอย่างเดียวเลยอะ แต่ดูอะไรนะเดี๋ยวพี่จะทำให้ดู สมมติว่าพี่มีกระดาษเนี่ยนะแล้วพี่ก็แบบ ปล่อยมันอย่างนี้ถูกไหมมันก็ตกร่วงไปอย่างนี้เห็นปะพี่ปล่อยปุ๊บมันก็ตกร่วง แต่พี่จะลองวิ่งให้ดูนะลองดูดีๆนะอย่ากระพริบตานะดูนะดูนี่นะ เห็นปะมันอยู่ได้เห็นปะ เอาใหม่นะลองดูนะ เห็นปะกระดาษมันอยู่ได้ถ้าเกิดแบบพี่แบบดันมันด้วยแรงระดับหนึ่ง ดูอีกทีดูอีกทีนะ เห็นปะกระดาษมันไม่ได้ร่วงอะถ้าเกิดพี่ดันมันด้วยแรงระดับหนึ่ง นะครับ เราลองมาหาคำอธิบายตรงนี้กันดู เพราะว่าอะไรเพราะว่านี่สมมตินะ ว่าพี่แยกไอ้มวล m ส่วน 4นี้ออกมา ถูกปะ แล้วเราก็รู้อยู่แล้ว ว่าถ้าเกิดมันจะอยู่ได้โดยที่ไม่ตกลงไป เพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยปุ๊บมันตกถูกไหมเพราะมันมีแรงโน้มถ่วงที่มันดึงมันลง มันต้องมีแรงอะไรบางอย่างที่มันดึงมันขึ้นเหมือนอย่างในกรณีนี้พี่ก็ดึงมันขึ้นด้วยมือ ใช่ปะพี่ก็ดึงมันขึ้นด้วยมือ ในที่นี้แรงของมันคืออะไรที่มันจะดึงมันขึ้น มันเป็นแรงฝืด
แรงฝืด
มันเป็นแรงฝืดระหว่างพื้นผิวตรงนี้ เนี่ยเหมือนมือของพี่นะกับกระดาษเนี่ยมันก็มีความฝืดอยู่ เนาะมันมีแรงฝืดที่มันทำให้มันไม่ร่วงลงไป พอนึกออกไหมครับเนาะมันมีแรงฝืดมันก็คือต้องมีแรงฝืดที่มันแรงขึ้นลง ขึ้นทางนี้เพราะมันมีแรง mg ดึงลง และไอ้แรงฝืดอันเนี้ยมันคืออะไรมันคือแรงที่เกิดจากแรงเสียดทาน ใช่ไหมครับซึ่งอันเนี้ยมันคือ F อย่างนี้ใช่ไหม F ของเราเนี่ยนะครับมันจริงๆมันคือแรงเสียดทาน ถ้ามันฝืดมากๆเลยหูแบบเหมือนแบบเป็นตีนตุ๊กแกอย่างนี้เลย นึกถึงตีนตุ๊กแกไหมไอ้ที่แบบมันแควกแควกอะเราแปะปุ๊บมันอยู่ได้เลยเพราะมันแบบมันฝืดมากๆเลยอะมันไม่ต้องแบบวิ่งอย่างนี้ก็ได้ ถ้าพื้นผิวมันฝืดน้อยลงน้อยลงทำไมเราต้องวิ่งให้มันเร็วขึ้น เพราะว่าแรงเสียดทานเนี่ย นะครับที่มันมากที่สุดอะ Fs max แรงเสียดทานนะทำไมต้องเป็นแรงเสียดทานสถิตด้วยเพราะมันนิ่งถูกปะ เนาะมันไม่ได้แบบครูดอะถ้ามันครูดเนี่ยแสดงว่าเป็นแรงเสียดทานจลน์แต่นี่มันอยากให้มันอยู่นิ่งๆมันต้องเป็นแรงเสียดทานสถิตแรงเสียดทานสถิตที่มันมากที่สุด นะครับมันคือมิวใช่ไหม คูณกับ Fn มิวคูณกับ Fn เฮ้ยและ Fn ในที่นี้มันคืออะไร Fn มันคือสิ่งที่มันต้องตั้งฉากกับแรงเสียดทาน นี่ Fn มันคือทางนี้อ้าว นี่ไง นี่ไงโผล่มาแล้วไอการที่เราดัน แบบแรงๆอย่างเงี้ยมันทำให้ Fn อ่ะมันเพิ่มขึ้น พอ Fn มันเพิ่มขึ้นแรงเสียดทานใช่ไหมมันก็เพิ่มขึ้น พอมันเพิ่มขึ้นมันก็เลยถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันเลยยังอยู่ได้โดยที่มันไม่ได้ร่วงลงมา พอเข้าใจแล้วเนอะนะครับคราวนี้เราลองมาคำนวณกันดู ว่าไอ้ Fn เนี่ยนะครับมันเป็นเท่าไหร่ แล้วไอ้มิวเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่เพราะเขาถามมิวเนอะเขาถามสัมประสิทธิ์ของความเสียดทานสถิต สัมประสิทธิ์ของการเสียดทานก็คือความฝืดของมันนะ ถ้าอย่างไอ้ตัวตีนตุ๊กแกอย่างเงี้ยมิวสัมประสิทธิ์อันเนี้ยมันก็จะเยอะๆนะครับถ้ามันเป็นน้ำแข็งอ่ะมันก็ถูแบบลื่นมากเลยใช่ไหมไอ้มิวมันก็น้อยลง โอเคไหมนะครับโอเคเอ๊ะแล้วเราจะคำนวณอะไรได้บ้างล่ะ เขาให้อะไรมาบ้างเขาให้ m แล้วเขาให้ g แล้วก็ให้ f มาเนาะออกแรง F ในแนวระดับถามมิวนะครับถามมิวเนาะเราก็ต้องเอ๊ะถ้าเกิดให้ F มาเนี่ยนะครับ F อ่ะมันต้องสามารถที่จะ sigma F เท่ากับ ma sigma F เท่ากับ ma ของทั้งก้อนได้ เราลองวงมุมทั้งก้อนก่อน sigma F ก็คือ F เท่ากับ m บวกด้วย m ส่วน 4 นี่คือมวลทั้งหมด คูณกับ a เพราะเราได้ a ออกมาก่อน a เท่ากับอะไร เท่ากับ f หารด้วย m บวกด้วย m ส่วน 4 ก็คือเท่ากับ f หารด้วย 5 ส่วน 4 m หรือเท่ากับ 4f ส่วนด้วย 5m นี่คือ a ของเราก่อน คำถามก็คือถ้าเกิดเราตัดมาเฉพาะ ไอ้อันเล็กๆไอ้มวลเล็กอันเนี้ยมันจะขึ้นที่ด้วย a เท่าไหร่ มันก็ต้องเคลื่อนที่ด้วย A เท่ากัน เพราะมันติดกันนี่มันติดกันใช่ไหมไอ้มวลใหญ่เคลื่อนที่เท่าไหร่มวลเล็กก็ต้องเคลื่อนที่เท่านั้นระบบทั้งอันทั้งมวลใหญ่มวลเล็กก็ต้องเคลื่อนที่เท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นไอ้แรงที่มันทำให้มันเคลื่อนที่ขนาดนี้ ในแนวราบเนี่ยมันมีอะไรมันมี Fn อันเดียว นั้นซิกมา F เท่ากับ ma สำหรับมวลเล็กนะ อันเนี้ยสำหรับทั้งระบบทั้งมวลใหญ่มวลเล็กอันนี้สำหรับมวลเล็กอย่างเดียว เนาะมันคืออะไรมันคือ Fn เท่ากับ m ส่วน4คูณกับ a คืออันนี้คือ 4f หารด้วย 5m 4 ตัด 4 ตึ้งตึ้ง m ตัด m นะครับเท่ากับ f ส่วนด้วย 5 Fn เนี่ยเท่ากับ f หารด้วย 5อ้าวเราใช้สมการนี้ได้เลย Fs max ของมัน จะต้องเท่ากับ mu คูณกับ Fn เนาะ แต่เนื่องจากจะทำให้มันอยู่นิ่งอะไอ้ Fs max เนี่ยตรงเนี้ย มันจะต้องเท่ากับเท่าไหร่มันเท่ากับ W เนาะเพราะฉะนั้น F ของเราเนี่ยมันต้องเท่ากับ W เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาเนี้ยไปแทนในนี้เราจะได้ว่า W ของเรามันเท่ากับ mu คูณกับ Fn แต่ Fn ของเราเรารู้แล้วมันคือ F หาร 5 W คืออะไรคือ mg m คืออะไร m ส่วน 4 คูณกับ g เพราะฉะนั้นเราได้ mu ออกมาเลยนะครับ mu คืออะไรคือ 5 mg หารด้วย f คูณกับ 4 5 mg หารด้วย 4f นี่คือค่า mu ของเราตอบ 5 mg ส่วนด้วย 4f ครับ เห็นไหมมันสามารถที่จะติดอยู่ได้นะ ไปลองทำดูนะเอาเร็วๆนะ ติดอยู่ได้โอเคไปดูข้อต่อไปครับ